สวัสดีค่ะ Songkhla1 Station กับช่วงรอบรู้รอบรั้วสพป.สงขลาเขต1วันนี้อยู่กับดิฉันรสนาสโมสรผู้ดำเนินรายการค่ะ การจัดการเรียนการสอนเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในเรื่องของการประเมินการอ่านนะคะ หรือว่า RT ของโรงเรียนวัดประดู่หอมอำเภอสทิงพระสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต1ซึ่งโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนขนาดเล็กมีนักเรียนเพียงแค่ 76 คน และมีคุณครูไม่ครบชั้น แต่สามารถทำอย่างไรถึงผลการประเมินในเรื่องของการอ่านเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 24.98 นะคะ โดยวันนี้เราได้รับเกียรติจากผู้อำนวยการโรงเรียนวัดประดู่หอม นางสาวกมลวรรณศรีสุวรรณ และคุณครูจีราพรบำรุงรัตน์มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอถามในส่วนของผอ.ก่อนนะคะ อย่างแรกนะคะ อยากจะถามท่านผอ.นิดนึงค่ะ ทราบมาว่าที่โรงเรียนนะคะ มีวิธีการบริหารจัดการก็คือผอ.นำนักเรียนไปเรียนรวมกับโรงเรียนอื่นใช่ไหมคะ อยากจะทราบตรงนี้ค่ะว่าผอ.เนี่ยมีวิธีการบริหารจัดการอย่างไรที่เหมือนกับพานักเรียนไปเรียนรวม แต่ก็ยังประสบผลสำเร็จในเรื่องของการประเมินผลในเรื่องของการอ่าน RT ตรงนี้ละค่ะ
เริ่มแรกเลยนะคะ ตั้งแต่ผู้อำนวยการนะคะมาอยู่ณโรงเรียนวัดประดู่หอมนะคะ เมื่อปีการศึกษา 2558 นะคะ ตอนนั้นนะคะ คุณครูนะคะก็ต้องรับผิดชอบนะคะ นักเรียนเนี่ย2ห้อง 3 ห้องนะคะ ในส่วนนี้นะคะก็จะเห็นถึงปัญหาว่านักเรียนอยู่ในห้องนะคะ โดยที่ไม่มีคุณครูเนี่ยนักเรียนก็จะเล่นกันบ้างนะคะ ก็จะทะเลาะกันบ้างนะคะ เพราะว่าไม่มีคุณครูคอยควบคุมชั้นเรียนนะคะ ให้เป็นปกติเหมือนโรงเรียนอื่นได้นะคะ ก็เลยคิดหาแนวทางที่จะแก้ปัญหานะคะ ก็ในช่วงนั้นนะคะ ก็มีนโยบายการควบรวมโรงเรียนอยู่นะคะ ก็นำส่วนนี้นะคะ เข้ามา คิดนะคะกับคุณครูร่วมประชุมนะคะ กับคุณครูกับคณะกรรมการสถานศึกษา และก็รวมถึงโรงเรียนที่เราจะไปเรียนรวมด้วยนะคะ ก็คือโรงเรียนวัดศรีชัยนะคะ ก็ปรึกษากับผอ.โรงเรียนวัดศรีชัยนะคะ ว่าถ้าเราจะดำเนินการอย่างนี้เนี่ย ดีไหมนะคะ โดยที่คณะกรรมการสถานศึกษาเนี่ยให้ความเห็นชอบนะคะ ก็ได้ตกลงร่วมกันนะคะว่า2โรงเรียนเนี่ยจะเรียนควบรวมชั้นเรียนกันนะคะ ในปีการศึกษา 2559 ค่ะ ก็ตั้งแต่บัดนั้นนะคะ จนถึงปัจจุบันนะคะ ก็ยังควบรวมชั้นเรียนอยู่นะคะ
จากที่ว่ามันมีปัญหาในเรื่องของการเรียนรวมหรือว่าในเรื่องของการแบบเดินทางหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีหน่วยงานหรือว่าใครที่เข้ามาร่วมช่วยในการดำเนินการตรงนี้บ้างคะ
ค่ะ ก็มีหลายๆส่วนนะคะ ตั้งแต่ระดับเขตพื้นที่นะคะ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ คณะกรรมการสถานศึกษาชุมชนนะคะ แล้วก็นะคะ บุคลากรภายในโรงเรียน แล้วก็อีกโรงเรียนวัดศรีชัยด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนด้านการบริหารจัดการนะคะ ทางตัวผู้อำนวยการเองนะคะก็ใช้รูปแบบของ Problem Based Management นะคะก็คือ ใช้ปัญหาเป็นฐานในการที่จะพัฒนาสถานศึกษานะคะให้ดีขึ้นในส่วนของ RT ก็เช่นกันนะคะ RT ของเรานะคะเมื่อปีการศึกษา 2562 นะคะ RT จะอยู่ในระดับที่ต่ำนะคะ ต่ำกว่าระดับเขตนะคะก็ได้ปรึกษาหารือนะคะกับ คุณครูนะคะกับคุณครู วิชาการกับคุณครู ประจำชั้นป.1 นะคะเพื่อที่จะ หาแนวทางร่วมกันนะคะ โดยวางเป้าหมายนะคะวางเป้าหมายที่จะ พัฒนาให้นักเรียนเนี่ยสามารถที่จะอ่านออกเขียนได้นะคะแล้วก็มีผลสัมฤทธิ์ที่ดีขึ้นนะคะ โดยตัวผู้อำนวยการเองเนี่ยก็จะมีการ นิเทศติดตามนะคะการจัดการเรียนการสอนอยู่เป็นระยะนะคะแล้วก็มีการ อำนวยการนะคะให้นักเรียน ได้สามารถที่จะอ่านออกเขียนได้แล้วก็ มีการคิดวิเคราะห์คิดสังเคราะห์แล้วก็คิดสร้างสรรค์นะคะแล้วก็อำนวยการ ให้ครูเนี่ยจัดทำสื่อเน้นความแตกต่างระหว่างบุคคลของนักเรียนนะคะ
ค่ะหลังจากที่เราได้ฟังวิธีการบริหารจัดการของท่านผอ.ไปแล้วนะคะ แต่ว่าคนที่ปฏิบัติจริงเนี่ยก็ต้องเป็นคุณครูถูกไหมคะวันนี้นะคะเราจะมาถามวิธีการจัดการเรียนการสอนของคุณครูกันค่ะ แต่ที่สำคัญนะคะได้ยินมาว่าคุณครูเนี่ยมีวิธีการจัดการเรียนการสอนแบบ Integrate Learning ค่ะ ซึ่งดิฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าคำว่า Integrate Learning เนี่ยมันแปลว่าอะไรไปฟังจากคุณครูกันเลยดีกว่าค่ะ
เดิมทีนะคะโรงเรียนเนี่ยใช้วิธีการสอนโดยใช้ให้นักเรียนดูจาก DLTV ค่ะแล้วก็ปรากฏว่าเราเจอกับปัญหาที่ว่านักเรียนอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ทีนี้ก็เลยไปคิดหาวิธีว่าทำยังไงที่จะให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้มันก็จะมีวิธีการหลายๆวิธีที่นำมาใช้ เช่นพวก BBL พวก Active Learning พวกการใช้คำถามค่ะแล้วก็วิธีอื่นๆอีกที่มันเหมาะสมกับความแตกต่างของนักเรียนแต่ละคนค่ะทีนี้ ที่ตัวอย่างที่ใช้อยู่ทุกวันนี้ ที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ก็คือส่วนมากเป็นเพราะว่านักเรียนเนี่ยไม่รู้จักพยัญชนะและก็สระครูก็เลยมีวิธีการว่าตอนเช้าก่อนเข้าเรียนทุกเช้าแล้วก็ก่อนเลิกเรียนก็คือจะอ่าน พยัญชนะและก็สระให้นักเรียนฟังแล้วก็ให้นักเรียนอ่าน ตามจนนักเรียนเนี่ยสามารถอ่านได้แล้วก็จะแจกใบงานการเขียนแล้วก็การอ่านให้นักเรียนกลับไปทำที่บ้านหลังจากนั้นก็จะสอบอ่านทีละคนถ้านักเรียนคนไหนอ่านไม่ได้ก็จะสอนซ่อมเสริมให้ในคาบตอนเย็นก่อนเลิกเรียนในเรื่องของการเขียนก็เหมือนกันค่ะถ้าสอบในคาบซ่อมเสริมไม่ได้ก็จะสอนเสริมให้ก่อนเลิกเรียนเหมือนกันค่ะ ทีนี้ ทั้งหมดนี้ก็เลยเป็นวิธีการที่เรียกว่า Integrate Learning ค่ะ
อยากจะถามอีกนิดนึงค่ะ คุณครูมีวิธีการสอนแล้วเนี่ย แต่ว่าดิฉันอยากจะทราบว่าคุณครูมีวิธีการวัดหรือว่าประเมินนักเรียนอย่างไรคะว่าในส่วนของการอ่าน RT ตรงนี้นะคะ เพื่อนำไปใช้สอบนะคะ คุณครูประเมินนักเรียนอย่างไรคะ
ค่ะ ก็ประเมินนักเรียนรายบุคคลเลยอะค่ะ เหมือนแต่ละคาบก็จะมีการประเมินเหมือนกับว่าเวลาสอนเสร็จไปปุ๊บใช่ไหมคะ ก็จะมีการให้ทำแบบฝึกหรือให้เขียนลงในสมุดเลยอะค่ะ แล้วก็ตรวจค่ะ ก็จะสามารถประเมินได้ว่าเด็กเนี่ยจะทำได้หรือไม่ได้ค่ะ
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณคุณครูนะคะ แต่เชื่อว่าเนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา 2019 นี้นะคะ การจัดการเรียนการสอนแบบเดิมเนี่ยอาจจะใช้ไม่ได้แล้ว ซึ่งเราจะมาถามจากท่านผอ.กันค่ะว่าท่านผอ.เนี่ยมีวิธีการจัดการเรียนการสอนอย่างไรในปีต่อไปค่ะ
ค่ะก็นะคะก็ปัจจุบันนะคะอย่างที่ทราบกันว่า เกิดการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นะคะ ก็ทางโรงเรียนเนี่ยก็ได้ประชุมกันนะคะแล้วก็นักเรียนชั้นป.1 ป.2 ป.3 เนี่ยจะเป็นการใช้วิธีการ on hand นะคะก็คือแจกใบงานให้นักเรียนเนี่ยกลับไปทำที่บ้านนะคะ แล้วก็ส่วนของนักเรียนชั้นป.4 ป.5 ป.6 เนี่ยก็จะใช้วิธีการ on air แล้วก็ออนไลน์นะคะก็คือ on air เนี่ยก็คือนักเรียนเนี่ยเรียนจาก DLTV นะคะก็ออนไลน์นะคะก็ จะคุณครูก็จะพบปะนักเรียนนะคะทางช่อง Google Meet บ้างนะคะทางแชทต่างๆนะคะอันนี้ก็จะปรับให้เข้ากับสถานการณ์ยุคปัจจุบันค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณทั้งท่านผอ.แล้วก็คุณครูนะคะที่มาร่วมในรายการกับเราวันนี้ค่ะสำหรับวันนี้เรา3คนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่ในช่วงรอบรู้รอบรั้วสพป.Songkhla เขต 1อย่าลืมกดติดตามช่อง Songkhla1 Station เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดสาระดีๆของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา Songkhla เขต 1สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ